สวัสดีครับ ผมโรบินจาก HammerHead Group นะครับ วันนี้เราจะมาทำการรีวิวหมวกกระโดดร่มนะครับหรือว่า Skydive Helmet โดยที่วันนี้นะครับก็จะเป็นหมวกจากแบรนด์ RAWA นะครับจากประเทศบราซิลนะครับ ซึ่งตรงหน้าผมเองนะครับ ใบนี้นะครับ RAWA R3 นะครับหรือว่า RAWA R3 นะครับสำหรับคนที่อยู่ในวงการ Skydive อยู่แล้วนะครับ จะคุ้นชื่อยี่ห้อนี้นะครับ แต่ว่าจะไม่ได้เห็นเป็นภาพนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันดังมาจาก Camera Helmet นะครับ ก็คือเป็นหมวกที่เอาไว้ใช้กับกล้องนะครับ เราจะไม่ค่อยได้เห็น full face แบบนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้เราก็จะเอารุ่นที่เป็น full face มารีวิวให้ชมกันนะครับ ว่ามีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับสำหรับท่านที่อยากจะเอาไปใช้งานนะครับ ทีนี้เรามาดูโดยรอบก่อนนะครับสำหรับ RAWA R3 ตัวนี้นะครับ โดยที่เปลือกนอกนะครับ ที่เราจะเห็นตรงนี้นะครับทำจากไฟเบอร์กลาสนะครับ เมื่อมันทำด้วยไฟเบอร์กลาสเนี่ยมันดียังไงนะครับ มันจะน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเคยใช้หมวกยี่ห้ออื่นมาแล้วนะครับ ดังๆก็คงจะเป็นพวกคุกกี้หรืออะไรพวกนี้นะครับ เมื่อได้ลองมาจับไอตัว RAWA R3 ตัวนี้นะครับ จะรู้สึกได้เลยว่ามันมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบามากๆนะครับนั่นก็คือข้อดีอย่างหนึ่ง ทีนี้มันมีอะไรดีอีก ดูที่ด้านหน้านะครับ จะเห็นว่ามันก็จะมีร่องพวกนี้นะครับ เอาไว้ทำอะไรนะครับ ร่องพวกนี้เนี่ยมันจะยุบเข้าไปใต้เลนส์นะครับ ใต้ visor นะครับ ไอ้ส่วน shield ตัวนี้เราเรียกว่า visor นะครับ เวลาเรากระโดดออกจากเครื่องบินนะครับ ลมที่เข้ามาเนี่ยมันก็จะเข้าไปในหมวกเราด้วยนะครับ มันก็จะเข้าไปใต้ visor ซึ่งมันช่วยอะไรนะครับทำให้มันไม่เกิดฝ้านะครับ หลายคนอาจจะเคยเจอปัญหาฝ้าขึ้นนะครับ บ่อยครั้งตั้งแต่อยู่ในเครื่องนะครับ ต้องเช็ดกันมุ่นเลยนะครับ พอเรากระโดดออกไปนะครับ ถ้าเกิดว่า visor ปิดอยู่เนี่ย เจ้าตัว RAWA ตัวนี้นะครับ มันจะทำให้อากาศเนี่ยเข้าผ่านข้างใต้ visor นะครับ แล้วมันก็จะพัดเอาตัวฝ้าออกไปนะครับ ทีนี้ออกไปตรงไหนนะครับ มาดูด้านหน้าตรงนี้อีกนะครับ รูนะครับ อันนี้คือรูที่ให้ airflow มันออกนะครับ ซึ่งมี 2 จุดนะครับ ก็คือมีด้านบนด้านหน้าตรงนี้กับ อีกที่หนึ่งก็คือด้านหลังนะครับ ก็จะเห็นมีรูอยู่นะครับ ทำให้อากาศมันไหลเวียนข้างในนะครับ พัดฝ้าออกไปทำให้เป็นหมวกที่ใส่แล้วเนี่ย ไม่มีปัญหาเรื่องการขึ้นฝ้านะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับ จุดที่เด็ดที่สุดของเจ้าหมวกใบนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวผมเองนะครับ ก็ใช้หมวกใบนี้แหละนะครับ ไม่ได้ใช้ยี่ห้ออื่นนะครับ เหตุผลที่ผมเลือกหมวกใบนี้เนี่ย เพราะจุดนี้จุดเดียวเลยนะครับ ก็คือเรื่องของระบบการเปิด visor นะครับสำหรับคนที่เคยใช้หมวกรุ่นอื่นนะครับ มันก็จะมีพวกที่ต้องใช้ 2 มือนะครับ กดเปิด visor จากด้านข้างนะครับ ดันขึ้นมานะครับ หรืออย่างเช่นถ้าเป็น Tonfly TFX นะครับ ใช้มือเดียวก็จริงนะครับ ก็จะใช้ 2 มือคีบแล้วก็เปิดนะครับ แต่เจ้า RAWA ตัวนี้นะครับ วิธีการเปิดนะครับ เราจะเห็นมันมีปุ่มตรงนี้นะครับ ซึ่งมันง่ายมากๆนะครับ กดทีเดียวเท่านั้นนะครับ แค่นี้เองนะครับ visor เปิดให้เราเองเลยนะครับ เพราะว่า มันจะมีระบบสปริงอยู่ด้านในนะครับ ไอ้ตรงวงกลมตรงนี้นะครับ ระบบ visor ของมันจะมีสปริงโหลดอยู่ข้างในนะครับทำให้มันสามารถเปิดขึ้นเองได้อัตโนมัติด้วยการกดปุ่มนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะปิดขึ้นนะครับ เราก็แค่กดปิดลงไปล็อกอัตโนมัตินะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างง่ายนะครับ เวลาที่เราทำการ pull ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดร่มเรียบร้อยเนี่ย เราก็แค่เอื้อมมือเดียวมากดนะครับ มืออีกข้างหนึ่งก็อาจจะจับ toggle ไว้อยู่นะครับ กดเปิดแล้วก็จบเลยนะครับ เวลาเราทำการ piloting ร่มนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องเอาสองมือเนี่ยมาเสียเวลาเปิดนะครับ หรือมาคีบนานกดทีเดียวเปิดได้เลยนะครับ ซึ่งเป็น จุดที่ผมชอบมากๆของหมวกใบนี้นะครับ ทีนี้มาดูข้างในนะครับ อันนี้เนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันแทบทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ ก็คือด้านหลังนะครับ มันก็จะเป็น bungee นะครับ bungee cord ยืดได้นะครับ เพื่อให้มันรับกับหลังคอเรานะครับ ซึ่งมันปรับข้างในได้นะครับ กับตัว chin strap นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็สามารถปรับได้เช่นกันนะครับ โดยที่ก็จะเป็นปลดเร็วแบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เราก็เห็นทั่วไปในหมวกแทบทุกรุ่นอยู่แล้วที่เป็น full face นะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองสวมให้ดูนะครับว่าสวมออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับ แนะนำว่าถ้าจะให้สวมง่าย ๆนะครับ ก็เปิด visor ขึ้นมาก่อนแล้วค่อยสวมนะครับ วิธีการสวมก็ปกติเหมือนกับหมวกรุ่นอื่นๆเลยนะครับ โอเค ใส่แล้วนะครับ การปิด chin strap เราก็แค่ดึงให้มันรัดเข้ามานะครับ แล้วก็เอาไปล็อกกับตัว buckle ข้างล่างนะครับ โอเค ได้แล้วนะครับ ก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เวลาเราจะปิดก็แค่ดึงออกมา อัตโนมัติแบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดว่าเราใส่หมวกไว้นานๆเนี่ยผ้ามันจะขึ้นนะครับ แต่ว่าทันทีที่เรากระโดดออกจากอากาศยานนะครับ กระโดดออกจากเครื่องบินแล้วเนี่ย ลมมันก็จะ flow เข้ามาข้างใน visor เรานะครับ แล้วก็พัดผ้าให้มันหายไปนะครับ เวลาเปิดร่ม ฟูเรียบร้อยนะครับ เช็ค มือเดียวนะครับ กด แค่นี้เองนะครับ visor ก็เปิดแล้ว คราวนี้เราก็จะ enjoy ลมที่มันตีเข้ามาในหน้าเราระหว่างที่เราทำการควบคุมร่มได้แล้วนะครับ ทีนี้การถอดก็ปกติเหมือนกับหมวกรุ่นอื่นนะครับ ก็ถอดมาตรงๆเลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ ก็จริงๆผมลงไปในเพจไว้แล้วนะครับ ราคานะครับจะอยู่ที่ 16,900 บาทนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นราคาหมวกในคลาสเริ่มต้นนะครับ ถือว่าถูกกว่าคุกกี้นะครับ ถูกกว่ายี่ห้ออื่นอยู่นะครับ ซึ่งราคามันก็จะอยู่ในระดับเดียวกันกับหมวกคิสนะครับ หลายๆคนที่ชอบหมวกคิสราคาเท่ากันเลยนะครับสำหรับในที่เพจผมนำเข้ามาขายนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นหมวกจากประเทศบราซิลนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าสนใจก็เข้าไปดูที่หน้าเพจได้นะครับ ชื่อเพจก็ HammerHead Group หรือว่าดูที่ด้านล่างได้เลยนะครับ เราก็จะใส่ลิงก์ของเพจ Facebook เอาไว้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เราก็จะพยายามเอายี่ห้ออื่นมาลงนะครับ และอุปกรณ์ชิ้นอื่นๆมาลง ที่เกี่ยวกับ Skydive นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ Tactical อื่นๆ ก็อาจจะตามมานะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ